เปลี่ยนรูปแบบซับไตเติลใน Disney Plus Netflix ทำยังไงนะคะ ให้เป็นรูปแบบที่เราชอบ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ponypig Channel เย้ วันนี้นะคะดีมาแชร์วิธีการตั้งค่าซับไตเติลและการให้เป็นรูปแบบที่เราอ่านง่าย แล้วก็ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กแล้วแต่คนชอบเลย ตั้งค่ายังไงไปดูกันนะคะ อย่างแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ มองหาคำว่าการช่วยเหลือและเข้าถึงนะคะ แล้วก็กดคำว่าคำบรรยายและคำบรรยายภาพค่ะ หรือว่าใครจะกดค้นหาจากด้านบนได้เลยนะคะ จากนั้นมองหาคำว่าลักษณะค่ะ เราก็กดเข้าไปเลย เขาก็จะมีซับไตเติลตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าจะเป็นแบบพื้นหลังสีดำประมาณนี้ชอบไหม หรือว่าจะเป็นตัวอักษรเดี่ยวๆ ไม่ต้องมีพื้นหลังก็ลองเลือกดูนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนเอง อยากจะเลือกสีเองก็สามารถเลือกได้ ข้อความขนาดตัวใหญ่ตัวเล็ก สีเป็นสีอะไร พื้นหลังเป็นสีอะไร แล้วก็ปรับความเข้มเอานะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 0 25 50 75 แล้วก็ 100 ก็ลองเลือกดูได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน บางคนอาจจะชอบสีแป่นๆ ก็ลองปรับได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ถ้าไม่ชอบก็กด dislike ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย